ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาเข้าครัวกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้กบจะมาชวนเพื่อนๆทำเบคอน พันเห็ดเข็มทองราดน้ำจิ้มสุกี้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำจิ้มสุกี้ที่กบได้เตรียมให้สามีนะคะ มีกระเทียมแล้วก็พริกหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนของกบจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้กบท้องไม่ค่อยดีนะคะ จะใช้แค่น้ำจิ้มสุกี้เฉยๆนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆอ๋อมีอะไรบ้างกบยังไม่บอกเพื่อนๆเลย มีเบคอนนะคะ แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ โอเค แล้วก็มี ไม้จิ้มฟันนะคะ มาค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ตัด ออกมาแบบนี้นะคะ กบก็จะไปล้างเนาะกบจะทำเยอะเลยอะคิดว่าตัดแบบนี้ นี่ก็จะได้มาแบบนี้นะคะเดี๋ยวกบจะไปทำการล้างนะคะล้างแค่ฝุ่นออกเฉยๆนะคะเพราะว่าเห็ดเข็มทองไม่ต้องล้างอะไรเยอะ บีบให้น้ำออกมาหน่อย โอเค แบ่ง เห็ดเข็มทองให้เป็น คำๆแล้วแต่เพื่อนๆคำใหญ่คำเล็ก เอาแบบตามสะดวกที่เรา แบ่งเป็นคำๆ ตอนนี้กบท้องกบไม่ค่อยดีนะคะเพื่อนๆ ในวิดีโอตอนนี้ที่กบทำอยู่ก็คือ กบเป็นเหมือนเดิมอะค่ะ ท้องของกบ ลำไส้อะค่ะ ลำไส้ ติดเชื้อ อักเสบ วิดีโอของกบก็จะสลับลงนะคะไม่รู้ว่าบางครั้งกบก็จะทำวิดีโอเก็บเอาไว้นะคะส่วนมากกบทำอาหารวิดีโอเก็บเอาไว้นะคะ แล้วก็ทยอยลงนะคะเพื่อนๆที่กบมีวิดีโออาหารลงบ่อยๆก็คือกบทยอยนะคะกบทำแล้วก็กบเก็บเอาไว้ค่ะทยอยลงแต่ในวิดีโอตอนนี้นะคะ ก็คือกบปวดท้องมากนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่ไปเลยแล้วกันวิดีโอนี้ก็คือเป็นวิดีโอที่กบป่วยนะคะ แล้วก็เป็นโรคเดิมอะค่ะ ลำไส้อักเสบ มีปัญหานะคะกบก็จะกิน ไม่เยอะส่วนมากก็จะให้สามีเป็นคนกิน ร่างกายของเรานี่นะป่วยนี่แย่เลยนะคะเป็นอะไรที่แย่จริงๆโอเคเรามาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ คมกว่า นี่คือเบคอนของกบนะคะ ชุบเอาออกมา เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะอาจจะยุ่งยากสักหน่อยแต่กบว่าไม่ยุ่งยากหรอกเดี๋ยวกบจะเตรียมพื้นที่เคลียร์พื้นที่ให้มันกว้างๆหน่อยนะ จะวางแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ ไม่เป็นไร ตากล้องเห็นไหมคะ ก็มาวางแบบนี้ แล้วหยิบ อันนี้มา แล้วก็พัน มันดูจะหนาเกินไปไหม มันจะหนาเกินไปค่ะกบจะขอใช้แค่ครึ่งเดียวค่ะ ชุบ ตากล้องมองเห็นไหมคะนี่พันแบบนี้ ชุบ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  เราก็จะใช้ ไม้จิ้มฟัน นี่ ก็จะได้หนึ่งคำนะคะ แล้วก็ทำต่อไป ทำต่อไปทำต่อไป ของอร่อยก็ต้องทำช้าๆใจเย็นๆนะคะ เราจะได้กินของอร่อยแน่นอน ค่ะ เล่าเรื่องการป่วยของกบต่อนะ อาจจะเป็นเพราะว่ากบทานอาหารไม่ตรงเวลา กบจริงๆกบเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วนะคะ แล้วกบก็ทานอาหารไม่ตรงเวลาทานเผ็ดเป็นประจำ ก็เลยไม่ค่อยดีนะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะเพื่อนๆกบเห็นเพื่อนๆทานเผ็ดๆกบก็อยากกิน การไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ นี่แล้วก็ ที่รักให้เพื่อนๆชมว่ากบได้เยอะแค่ไหนนี่แบบนี้นะคะ นี่แล้วกบก็จะไปทำต่อนะ เดี๋ยวกบจะไปทำเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ
นี่ค่ะกบทำแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วกบจะเก็บที่เหลือเอาไว้โอ้ยขอโทษค่ะเอาไว้ทำ หลังจากเดี๋ยวกบจะไม่อยากจะเสียเวลาในการทำคลิป นี่คือสิ่งที่กบได้นะคะ ชูบนี่ค่ะ แล้วตอนนี้กบก็ถอยไปหน่อยค่ะตอนนี้กบก็ตั้งกระทะแล้วนะคะ เพื่อที่จะย่างกัน นะคะ เอาแล้วนะคะกบก็จะ เอาเนย มาทา กระทะหน่อย นี่เนยแบบนี้ กบมีแต่เนยแบบนี้แหละ ทา กบก็ขอพูดเรื่องป่วยนะคะเพื่อนๆทานอาหารให้ตรงเวลาแล้วก็อย่าทานเผ็ดเยอะเนาะ กบว่าก็โอเค ถ้าคนเป็นโรคกระเพาะเนี่ยมันก็จะแย่นะ กบเป็นโรคกระเพาะนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ โอเคเรามาพูดเรื่องอาหารกันดีกว่าเนาะทำซีเรียสทำไมไม่เข้าใจเราจะมาย่างกันเลยนะคะ แล้วกบก็จะเอาลงเตาไปเลยเด้อ เพื่อนๆจะต้องกบขออนุญาตใช้มือก่อนนะคะเพื่อนๆระวังนะเพราะว่าเป็นไม้จิ้มฟันเนาะแบบนี้ ไม้จิ้มฟันก็ระวัง ระวังเตาใช้มือแล้วกันนะ มันจะเหมือนหมูกระทะเลยเนาะเพื่อนๆ ใหญ่บ้างเล็กบ้างไม่เป็นไรนะคะ จานนี้กบจะให้สามีก่อน จะหอมเบคอนแน่นอน แล้วก็หอมเนยที่กบทาลงไปนะคะ ตากล้องพยายามสุดจัดอยากให้เห็นเบื้องหลังมากเลยว่าตากล้องนี่เอียงตัว <laughs> อยากให้เห็นเบื้องหลังเขาอยากถ่ายเบื้องหลังแต่ถ่ายไม่ได้หรอก โอเคเราก็จะย่างนะคะ เตาอาจจะกึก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 หน่อยไม่รู้ว่าเพราะอะไร เราไม่ต้องย่างเบคอนให้มันแบบไหม้เท่าไหร่นะเอาแบบนุ่มๆเพราะว่า สำหรับกบนะความชอบกบชอบแบบ ไม่ค่อยเกรียมเท่าไหร่ บางเวลาดีกว่า บางเวลาก็ชอบแบบเกรียมๆอร่อยอร่อยเนาะ หอมแล้วเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือไฟเขา จะอันนี้กว่าเนาะ แบบไหนดีอะที่เรา เห็นไหมไฟถ้าสังเกตถ้าไฟอยู่ตรงไหนมากเตาตรงนั้นเยอะไฟเยอะ นี่กบ ได้มะม่วงมาลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก2ลูกใหญ่มากจริงๆได้มา3ลูกกินไปแล้วค่ะเมื่อวาน มาดูกัน เริ่มมานี่ละ สีเริ่มสวยละ โอ้ น่ากินอ่ะ หอมเบคอน หอมมาก อันเนี้ย ตัวเนี้ย เขา ทำเนี้ยเขาไม่สุก เขาไม่อันนี้เลยอะ กระทะกบไม่ค่อยดี เอ้ย ไม่ใช่เตาเด้อ เตาเด้อเพื่อนๆ เป็นที่เตาเห็นไหม ตรงนี้ไม่มีความร้อนเลย เตาเด้อ เตาเด้อ ขยับหน่อย มันน่ากินมาก น่ากินสุดๆ แบบนี้ต้องย่างแล้วทานเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้อร่อยเนาะ แบบทำแล้วทานเลยอะไรแบบนี้ อุ้ยหอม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  อยากให้ได้กลิ่นน่ะ แล้วกบจะขยับเจ้าตัวนี้เขา พอเขาเริ่มเซตตัวแล้วกบจะถอดไม้ออกนะ ตอนนี้เขาเซตตัวแล้วเนาะ ที่กบที่ ใช้ไม้จิ้มน่ะ กลัวตอนนั้นกลัวแบบเบคอนไม่เซตน่ะ ดูดีเขาเริ่มแบบ สุกแล้วบางอันก็สุกแล้วบางอันก็ ยังไม่สุกนะคะ เพราะว่าเตาไม่เสมอกัน มันน่ากินมากเลยเพื่อนๆ กลิ่นนี่ หอมมาก แต่เรื่องความอ้วนนี่ ถ้าจะกินเมนูนี้ก็อย่าเพิ่งคิดเรื่องความอ้วนนะคะ อ้วนแน่นอน เพราะเบคอนเนี่ยเขาแบบเนาะ โอเค กบว่าน่าจะได้ที่แล้วอะค่ะ เอาแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวกบไปจัดใส่จานเสิร์ฟนะคะ กบหยิบขึ้นมาเลยนะคะ เสร็จแล้ว เอาแค่นี้พอ มันหอมมาก มันน่ากินสุดๆ น่ากินมาก หอมจริงๆ หอมสุดๆเลย นี่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ แล้วนะคะ มาค่ะ เราก็จะมาราด น้ำจิ้มสุกี้กัน อันนี้ของสามีกบนะ อันนี้ก็คือจานสามีของกบ เราก็จะราดเลยนะคะ หอม น้ำจิ้มสุกี้นี้ถ้าได้พริกกระเทียมเข้าไปแล้วก็บีบมะนาวนิดหน่อยนี่ ราดเลยนะ น่ากินมากเพื่อนๆ โอ้เหมือนหมูกระทะเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ มืดนะคะ เดี๋ยวกบจะหาแสงก่อนนะคะ มาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่คือเบคอนพันเห็ดเข็มทองราดด้วยน้ำจิ้มสุกี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆน่าทานใช่ไหมคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากตลบอบอวนไปเลยนะคะ หอมเบคอนนะคะ หอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หิวไหมคะ ดูยั่วน้ำลายเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่ง น่ากินใช่ไหมคะเพื่อนๆ หอมเบคอน หอมหอมทุกสิ่งทุกอย่าง หอมเนยเพราะกบทาเนยด้วยนะคะในกระทะ โอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่ทุกคนต้องชอบแน่ๆเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ร่างกายของเราสำคัญที่สุดเนาะ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายแล้วเพื่อนๆทุกคนค่ะ